สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันก็ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาติดตามวันนี้เราจะมาตีแผ่เรื่องราวนะคะสาวไทย น้ำตาตกในเสียเงิน แสนเพราะนะคะวันนี้พิมพ์จะมาพูดคุยประเด็นนี้นะคะ อ่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องจริงนะคะเรื่องจริงจากหนังใหม่เมื่อเช้านี้นะคะยอมรับว่าพิมพ์ได้อ่านแล้วพิมพ์รู้สึกสะท้อนในความรู้สึกรู้สึกมากๆเลยนะคะสำหรับอ่าเพื่อนๆที่กำลังเล่นเว็บเดทออนไลน์หาแฟนต่างชาติทางเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะ วันนี้นะคะก็คือมันเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ เตือนภัยให้กับเพื่อนๆทุกๆคนได้รับรู้กันนะคะ คือสาวไทยนะคะก็คือได้มีโอกาสเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะชิดแชทกับหนุ่มฝรั่งนะคะด้วยความที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์พิมพ์พูดตรงๆนะคะไม่มีประสบการณ์แต่เขาก็คือ รู้จักกับพิมพ์นะคะรู้จักกับพิมพ์ก็คือเหมือนเป็นแฟนเพจก็คือพิมพ์ก็ช่วยเขียนประวัตินะคะแล้วก็ลงลงช่วย ในเรื่องของการสมัครต่างๆนะคะ ตั้งแต่เดือน ประมาณมีนาเมษานะคะหากพิมพ์จำไม่ผิดนะคะมีนาเมษาพฤษภาช่วงนั้นนะคะ จนพิมพ์ได้รับข้อมูลล่าสุดก็คือสาวเจ้านั้นก็คือได้มีโอกาสคุยกับฝรั่งนะคะเขาเรียกว่าเป็นฝรั่งแล้วกัน นะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันต่อมาจนเกิดมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน นะคะรักชอบรักชอบชอบกันชอบพอกันทางเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะ จนผู้ชายนั้นนะคะก็คือคุยนะคะคุยยังไงไม่รู้นะพิมพ์ไม่รู้นะคะไม่ได้ลงรายละเอียดมาก แต่มารู้อีกทีก็คือผู้หญิงนั้นนะคะได้รับการติดต่อว่าผู้ชายนั้นบินมาทำธุระที่จีน แล้วเกิดเหตุภาวะฉุกเฉิน ถูกทำลายแล้วก็ถูก ชิงทรัพย์ไปนะคะถูกชิงทรัพย์ไป แล้วก็คือขอความช่วยเหลือจากสาวไทยโดยมีทีมของคนไทยร่วมด้วย สาวไทยให้เหตุผลว่าในการที่เรา ได้รับข้อความนั้นก็คือมันเป็นระยะเวลาสั้นๆในการตัดสินใจ ในการตัดสินใจที่แบบว่าจะทำยังไงนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะสาวไทยตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ นะคะตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ โดยการโอนเงินนับแสนบาทนะคะเกือบสองแสนใช้คำนี้นะคะเกือบสองแสนเข้ากับบัญชีของผู้หญิงไทยที่ไทย นะคะ มันเป็นการ เตือนภัยที่น่าสนใจมากว่าตอนนี้นะคะสแกมเมอร์มันเปลี่ยนการทำงานไป เปลี่ยนการทำงานไปยังไงก็คือเปลี่ยนการทำงานไปในแบบที่ว่า เอาเรื่องของความเจ็บป่วยความ ทำร้ายความสูญเสียเงินมหาศาลพวกนี้มาเป็นตัวกดดันคุณ ในระยะเวลาสั้นๆเพื่อให้คุณนั้น ส่งส่งเงินไปช่วยเหลือ พิมพ์บอกนะคะหากใครที่ตามคลิปพิมพ์เสมอนะคะพิมพ์จะพูดเสมอนะคะว่าหากกรณีที่ ผู้ชายนั้นไม่เคยเปิดกล้อง นะคะการที่คุณจะรอดพ้นจากสแกมเมอร์นะอย่างในหลายคนนั้นบอกว่ากลัวกลัวในการเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่ สิ่งที่คุณจะปลอดภัยจากสแกมเมอร์ก็คือหนึ่งนะคะหากผู้ชายนั้นไม่ลงรูปคุณก็ไม่สมควรที่จะคุย สองผู้ชายไม่เคยเปิดกล้องจะด้วยสาเหตุ ข้อไหนก็ตามก็ไม่คุย บางคนนะคะเปิดกล้องมาแล้วผู้ชายนั้นอัดกล้องอัดวิดีโอเอาไว้คุณก็ไม่รู้นะคุณก็ดูไม่ออกคุณก็เชื่อว่านั่นคือตัวจริงก็คือ เขาอัดวิดีโอไว้ คือตัวจริงมันต้องพูดต้องเดินได้อะไรต่างๆนะคะ ข้อที่สามก็คือติดต่อเพียงแค่ผ่านทางอีเมล นะคะติดต่อเพียงแค่ผ่านอีเมลอีเมลเท่านั้นก็คือไม่เคยคิดที่จะติดต่อคุยกันเปิดกล้องหรือว่าอะไรต่างๆข้อที่สี่นะคะที่เห็นได้ชัดก็คือ คอมาเป็นโทรมาเป็นคอนะคะไม่ใช่วิดีโอคอลนะคือคอมาก็คือโทรมา หากคุณไม่เคยชินกับสำเนียงนะคะคุณจะแยกไม่ออกว่าเป็นกลุ่มไหนนะคะ นอกจากนี้นะคะหากกรณีทุกเรื่องราวนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเงินคือเป็นพวกสแกมเมอร์ทั้งหมด พิมพ์ยอมรับนะคะว่าหลังจากที่น้องเข้ามาส่งเรื่องราวนี้พิมพ์รู้สึกสะท้อนใจแล้วพิมพ์ก็รู้สึกเสียใจอย่างมหันต์นะ นะคะเสียใจอย่างมากว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงมองข้ามพิมพ์ไป การที่พิมพ์ทำคลิปออกมาก็จุดประสงค์เพื่อที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เจอได้เจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่ ไม่ได้ปรารถนาให้ทุกคนนั้นเป็นตกไปเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์หรืออย่างไร นะคะ พิมพ์นั่งอยู่ตรงนี้คือทุกๆครั้งนะคะหากทุกคนคอมเมนต์พิมพ์ตอบทุกคน พิมพ์ตอบทุกคนพิมพ์ก็จะให้ข้อคิดกับคุณว่ามันใช่หรือเปล่า นะคะดังนั้นนะคะก็คือพิมพ์นั่งอยู่ตรงนี้ตลอด คุณถามได้อาจจะไม่ตอบทันทีทันใดแต่คุณไม่จำเป็นที่ต้องรีบ เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเขาไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องในชีวิตของคุณ นะพิมพ์บอกก่อนนะคะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ ดังนั้นนะคะก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกัน เมื่อมันไม่ได้เกี่ยวกันไม่มีเหตุผลอะไรที่เรานั้นจะไปโอนเงินให้กับสแกมเมอร์นะคะไม่ไปโอนเราไม่มีทางที่จะช่วยเหลือใครคนที่เราไม่รู้จัก นะคะ เรื่องนี้สำคัญแล้วก็สำคัญมากๆนะคะพิมพ์ฝากเพื่อนๆนะคะว่าคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์หากคุณรู้ทางหนีทีไล่นะคะวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันแค่นี้หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้นะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ